ขออนุญาตขยับไปที่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครใช่ไหมฮะเดี๋ยวผม
อืม
ขออนุญาตไปดูที่ประเด็นเรื่อง ศีลธรรมอันนี้ประเด็นเรื่องศีลธรรมเดี๋ยวนะครับขออนุญาตขยับ ไปที่ประเด็นเรื่อง เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ครับจะต้องเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามและมีความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์โอ้คุ้นๆนะครับเหมือนจะเป็นครม.เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยฮะในมุมมองของคุณชลิตกับข้อนี้ซึ่งจะไปแก้ในมาตราข้อที่27เนี่ยมองยังไงครับกับผู้สมัครและถามหน่อยว่าใครจะเป็นคนวัด
อืม
ใครจะเป็นคนตรวจสอบใครจะเป็นคนอนุญาตว่าผู้สมัครคนนี้ มีคุณธรรมจริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ใครจะเป็น คนวัดอ่ะเป็นคนพิสูจน์เป็นคนพูฟครับ
อันนี้ก็เหมือน นั่งล้อเล่นกันกับเพื่อนนะครับว่ามันเป็นศาลรัฐธรรมนูญภายในประกันสังคมอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ เวลาเราบอกอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยนะกับกฎหมายพวกเนี้ยนะมันก็จะดูดีนะเราก็อยากได้คนจะมีคุณธรรมจริยธรรมมาบริหารบ้านเมืองใช่ไหมเราต้องการคนดีมาบริหารอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่ปัญหาเนี่ยมันก็คือกลับมาอย่างที่ว่าเนี่ยมัน subjective มากว่าอะไรดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราผ่านสิทธิประโยชน์จำนวนมากให้กับผู้ประกันตนอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาบอกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยทำให้การลงทุนเนี่ยขาดโอกาสไปเยอะนะคือเงินที่ต้องเอาไปลงทุนเนี่ยเราเอากลับมาจ่ายสิทธิประโยชน์ค่อนข้างเยอะเนี่ยกลายเป็นว่าเราสูญเสียประโยชน์ทางการลงทุนอันเนี้ยถือว่าผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม อืม
ปัญหามันคือการบังคับใช้นะคือตัวบทเนี่ยเขียนไว้อย่างสวยหรูเลยแต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันคือการยื่นดาบนะครับให้กับ ผู้ที่บังคับใช้กฎหมายนี้ซึ่งณที่นี้ก็คือข้าราชการกระทรวงแรงงานนะครับดังนั้นก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณเหมือนเดิมอีกแล้วก็คือ
อา
ทำลายอำนาจผู้ประกันตนแล้วก็ยื่นอำนาจเพิ่มเติมให้กับฝ่ายราชการนะครับประมาณนี้ละกันสั้นๆเลยข้อนี้
อืม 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 ครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือข้อนี่มีความเป็นกลางข้อ10นะครับซึ่งจริงๆแล้วคือมันอยู่ในแก้ระเบียบข้อที่27นะครับก็คือมีความเป็นผู้มีความเป็นกลางทางการเมืองและไม่เป็นผู้
อืม อืม
มีประโยชน์ได้เสียและไม่อยู่ภายใต้การควบคุมครอบงำหรือชี้นำไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมกับข้าราชการทางการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้บริหารท้องถิ่นกรรมการหรือที่ปรึกษาของพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมืองโอ้โห ในมุมมองของคุณชลิตมองยังไงกับเรื่องนี้นะเดี๋ยวผมขอแซวหน่อยนะครับว่าเอ๊ะแล้วฝ่ายที่เป็นตัวแทนของรัฐเนี่ยที่ต้องผ่านการ แต่งตั้งของรัฐมนตรีเนี่ยฮะแม้ว่าจะมีที่มาจากกระทรวงหรือกรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนั้นน่ะถือว่าเป็นกลางทางการเมืองไหมเพราะว่าต้องผ่านการแต่งตั้งของรัฐมนตรีอันนี้เดี๋ยวในมุมมองของคุณชลิตว่าไอ้ลักษณะต้องห้ามอย่างเงี้ยมันเป็นคุณหรือเป็นโทษต่อผู้ประกันตนหรือต่อคนที่จะมาทำอาสาสมัครทำประโยชน์ต่อผู้ประกันตนครับ
ก็คล้ายๆข้อตะกี้ครับก็คือว่า สาธยายยาวมากเลยแต่สุดท้ายมันก็คือ subjective เนอะ
<chuckles>
คือถ้าเราเคยเซลฟี่กับสสอย่างเงี้ยนับไหม
เออ
ถ้าเราเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอย่างเงี้ยนับไหมเพราะเราเป็นพลเมืองใช่ไหมล่ะเราก็มีสิทธิในการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเรามีสิทธิในการเลือกตั้งเรามีสิทธิในการแสดงออกทางการเมืองนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยครับมันอยู่ภายใต้หลักการนะที่เก่าแก่มากเลยก็คือว่าอย่าเอาการเมืองมายุ่งอะไรเงี้ยซึ่งคำนี้
อืม
อยู่ในการประชุมบอร์ดหลายครั้งนะก็คือ
อืม
หลายๆอย่างเนี่ยเวลาเราไปเปิดเผยอะไรสักอย่างเนี่ยเช่นเนี่ยคุณจัดซื้อจัดจ้างนี้ไม่ได้นะพังหน้าไม่ดีนะเนี่ยหลายๆครั้งคือเราก็ไม่ได้แบบบึ้มออกไปที่
อืม
Facebook ทันทีนะเราก็เหมือนมาพูดกันในวงก่อนว่าอันนี้ไม่ได้นะคือคุณผิดนะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ แล้วมันก็จะเริ่มเข้าประเด็นแล้วท่านลุงลุงป้าป้าทั้งหลากหลายก็จะเริ่มบอกแล้วว่าอันเนี้ย
อืม
จะได้ไม่แบบเธอจะเอาไปให้แบบการเมืองบางฝ่ายเล่นใช่ไหมอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นข้อกล่าวหาคลาสสิกที่น่าจะทุกคนน่าจะเคยเจออยู่แล้วว่า
อืม
อย่าเอาการเมืองมายุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งการเลือกตั้งเนี้ยจริงๆก็มีฝ่ายสำนักงานนะที่เคยพูดว่ามันทำให้แบบไม่มีการเมืองครอบงำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งเราก็งงว่าเราจะเลือกตั้งยังไงให้ไม่ให้มีการเมืองครอบงำนะซึ่งผมอันเนี้ยให้ขอให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดู
อืม
ดิกชันนารีก่อนเลยก็ได้ว่าการเมืองเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะคือตราบใดที่สังคมมนุษย์เนี่ยมันมีการปฏิสัมพันธ์กันและกันเนี่ยเธอจ่ายตังค์ฉันฉันจ่ายตังค์เธอ
อืม อืม
เธออยู่กับฉันฉันอยู่กับเธอเนี่ยตราบใดที่มันมีปฏิสัมพันธ์ตรงเนี้ยในวงกว้างเนะมันก็เกิดการเมืองขึ้นนะก็คือการบริหารจัดการทรัพยากรและกติกาสังคมทั้งหมดเนี่ยคือการเมืองหมดเลยแต่เขาก็จะอยู่ๆมาบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นไอ้พวกการเมืองแต่พวกเขาเนี่ยไม่การเมืองนะ
อืม
<laughs> อย่างที่ท่านสวว่าก็คือข้าราชการก็มาจาก
อืม อืม
รัฐมนตรีนะรัฐมนตรีก็เป็นฝ่ายการเมืองนะอย่างนึงเช่นกันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตรงเนี้ยใครตัดสินใจใช่ไหมกลับมาเป็น subjective หมดเลยถ้าผมไปเซลฟี่กับนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยผมโดนครอบงำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมไป
อืม อืม
support เนี่ยถ้าผมไปสนับสนุนพรรคการเมืองใดผมโดนครอบงำหรือเปล่าหรือผมกำลังใช้สิทธิพลเมืองอยู่เงี้ย
อืม
อันเนี้ยครับก็คือในเชิงโต้แย้งของเราเนี่ยคืออย่างแรกเนี่ยมันไร้สาระเนี่ยคุณจะมาบอกว่าการมาเป็นกรรมการบริหารกองทุนสวัสดิการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศณปัจจุบันเนี่ยไม่มีการเมืองเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นไปไม่ได้ประกันสังคมก็เกิดด้วยการเมืองนะอาจารย์ศิโรตม์ยังไปนั่งอดอาหารจนผอมแห้งอยู่หน้ารัฐสภาอยู่เลยปี25เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะก่อน 2533อะครับทั้งหมดเนี่ยมันการเมืองหมดเลยประกันสังคมเป็นผลผลิตของขบวนการแรงงานไทยนะ
อืม อืม <chuckles> อืม อาครับ
เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นอย่างนี้นะว่าคุณจะมากำกับได้ไงว่าอะไรการเมืองไม่การเมืองคือใช่คือในประเด็นในอดีตเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นกรณีการซื้อตึกสกายไนน์เนอะ
อืม
หรือการซื้อที่ดินรกร้างนะหรือการเรียกว่าไงดีอะ
อืม
ใช้งบประมาณไม่เหมาะสมทั้งหลากหลายเนี่ยงบประมาณ IT 850 ล้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันมีการเมืองเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะแต่เป็นการเมืองรูปแบบใดอันนี้เราก็ต้องนั่งคุยกันให้ชัดเจนว่าการเมืองแบบใดนะที่อนุญาตนะให้มีการล้วงเงินจากกองทุนสวัสดิการเนี่ยไปซื้อของที่เอื้อประโยชน์เนี่ยคนบางกลุ่มได้นะครับของพวกนี้คือเราต้องตรวจสอบกันไม่ใช่มาบอกว่าเอาการเมืองออกแต่คำถามคือคุณต้องการการเมืองแบบไหนในการบริหารประกันสังคมมากกว่านะครับนี้เป็นประเด็นธรรมาภิบาลที่เราต้องคุยกันอย่างเข้มข้นนะในฐานะ
อืม อืม
ประเทศที่พยายามเป็นประชาธิปไตยอยู่ตอนนี้
อืมอืมคือก็แปลกดีนะครับเรารู้สึกว่าผมคิดว่านะเราก็แบบเหมือนรังเกียจจังเลยนะครับกับคนที่ออกหน้าตรงไปตรงมาว่าฉันเนี่ยรณรงค์เลยนะฉันรณรงค์เรื่องของเกี่ยวกับ จะไปมีนโยบายอะไรยังไงกับการไปเป็นบอร์ดประกันสังคมหรือแม้กระทั่งไปเป็นนักการเมืองหรือดำรงตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาในที่สว่างเพื่อให้ประชาชนเขาหรือผู้ประกันตนเนี่ยเขาได้เลือกใช่ไหมฮะอันเนี้ยกลับถูกมองว่าไม่ควรกระทำแต่ว่าสำหรับ
อืม
พื้นที่แบบว่าปิดใช่ไหมฮะแบบเป็นองค์กรบางคนก็เรียกว่า Deep State องค์กรลับหรือว่าเป็นโครงข่ายเครือข่ายลับที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยตรงไปตรงมาประชาชนไม่มีส่วนร่วมแต่มีอำนาจเหลือเกินอะไรเงี้ยเหล่านี้ไม่ถูกมองว่าเป็นการเมืองนะฮะมอง บางคนก็บอกว่ารัฐราชการเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าเราไม่นับว่าคนเหล่านี้เป็นการเมืองบางคนก็รู้สึกว่าลอยมาจาก
อืมอืม
ฟ้าเลยเป็นกลางดูเป็นกลางทางการเมืองแล้วก็ดูให้ความชอบธรรมกับคนเหล่านี้ทั้งที่คนเหล่านี้อาจจะไม่ได้รับการ เลือกหรือว่าเปิดเผย ให้ประชาชนได้ตรวจสอบเลยอันนี้ผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องคิดกันใหม่นะเนี่ยก็เป็นข้อผมว่าทั้งข้อคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามหรือรูปแบบซอยย่อยอย่างเงี้ยผมคงจะเลี่ยงไม่ได้ว่าอันนี้เหมือนมีเป้าหมายนะครับว่าไม่อยากให้นะฮะกลุ่มเนี่ยนะครับประกันสังคมก้าวหน้านะฮะหรือ กลุ่ม คณะก้าวหน้าหรือกลุ่มที่เกี่ยวข้องอาจจะมองว่าเป็นกลุ่มการเมืองใดการเมืองหนึ่งเนี่ยมารณรงค์แคมเปญหรือมายุ่งกับระบบนิเวศของเขา ecosystem ของเขาอีกนะฮะเพราะว่าคุณมาเป็นเหมือนเป็นปลาหมอคางดำเป็น
อืมอืม
alien species ที่เข้าไปอยู่ในระบบนิเวศของเขาเขาจะทำมาหากินกับตรงนี้หรือเปล่านะครับผมพูดอย่างนี้จะถูกต้องหรือเปล่า
อืม จริงๆมีอีกประเด็นหนึ่งผมว่าคนยังไม่ค่อยได้เจาะกันนะผมทิ้งให้อันหนึ่งแล้วกันจะมีเรื่องความชำนาญด้วยนะครับในตัวคุณสมบัตินะครับผมจำไม่ได้อยู่ในข้อไหนใน
อืม
Law GO นะแต่จะมีเรื่องความชำนาญอีกต่างหากซึ่งข้อนี้ก็รู้สึกว่ามีปัญหาเช่นกัน
อืม
เพราะว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยครับเป็นเอาง่ายๆก็คือเป็น แก๊งนักกิจกรรมนะซึ่งก็มาจากหลายแขนงสาขาชีวิตนะมีอาจารย์มหาลัยมีนักข่าวนะพี่หนูณรัตพรเป็นนักข่าว
อืม
มีพี่เอสธนพงศ์เป็นพนักงานโรงงานนะเป็นกรรมการสหภาพแรงงาน
อืม
อะไรอย่างนี้พี่มิมี่เป็นสหภาพแรงงานเนอะทำอุปกรณ์เขาเรียกอะไรนะ
อืม
เป็นแบบพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการแพทย์อย่างเงี้ยเหมือนพวกถุงมือหมออะไรอย่างเงี้ยอย่างผมอย่างเงี้ยทำเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทอยู่กลางเมืองอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันมาจากทุกแขนงชีวิตนะแต่ทุกคนเนี่ยเชื่อมต่อกันก็คือเป็น activist นะที่มองประเด็นแรงงานด้วยกันมาก็คือเอาง่ายๆก็คือตามประเด็นนี้ด้วยกันมาเนะแต่ก็ทำโดยในฐานะพาร์ทไทม์เนะคือใครว่างเมื่อไหร่ก็มาก็คือนัดกันน่ะคือเอ้ยเราไปยื่นหนังสืออะไรนี้ไหมเธอว่างไหมเธอว่างไหมอะไรเงี้ยช่วยๆกันไปช่วยๆกันไปปัญหาของตรงเนี้ยคือมันไม่มี
ครับ อืม
paper อะไรที่มาชี้ได้ว่าคุณเป็น activist มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะหรือคุณไปประท้วงเรื่องอะไรมาบ้างหรือคุณเคยไปพบกับท่านรัฐมนตรีเคยไปพบกับท่านปลัดที่ไหนมาบ้างเนี่ยมันไม่เคยมีการันตีมันไม่เคยมี
อืม
paperwork ตรงนี้ที่
อืม
ทำเอกสารว่าเราทำอะไรมาบ้างซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นไปได้ว่าจะขัดกับตรงนี้เนอะเพราะว่าหลายๆคนที่เรียกว่า อยู่ดีกินดีกับกระทรวงแรงงานมาเป็นเวลานานเนี่ยกับประกันสังคมกองทุนเงินทดแทนกับบอร์ดต่างๆเนี่ยที่ก็แน่นอนแหละอย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องได้บินต่างประเทศแน่นอนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาก็มาได้วุฒิที่ค่อนข้างดีนะคนนี้จบแบบนี้มาคนนั้น
อืม
master คนนี้ด็อกเตอร์นู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วเขาก็เข้ามาทำตัวอย่างเงี้ยมาเกือบ30ปีเนี่ยเราก็เห็นอยู่ ว่ามันไม่ได้กีดกันอ่ะคือคุณเอาคนที่มีวิชาชีพมีประสบการณ์ด้านนี้เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้กีดกัน การกระทำแปลกๆเหล่านี้นะมันคือเจตจำนงทางการเมืองอ่ะคือ
อืม
คุณกล้าที่จะหยิบเงินบำนาญเนี่ยของคน ทำงานเนี่ยก็คือไม่ใช่คนรวยแน่ๆจ่ายประกันสังคมนี่ไม่ใช่คนรวยแน่ๆคุณกล้าที่จะหยิบเงินบำนาญเขาอะไปเที่ยวต่างประเทศไหม
อืม
คุณกล้าที่จะหยิบเงินบำนาญเขาอะไปลงทุนในตึกหรือในธุรกิจของคุณไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลับมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะว่าเราจะพิสูจน์ตรงนี้ยังไงนะว่าความรู้ความสามารถเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบ indicator ชี้วัดที่ดีหรือเปล่าเนี่ยสำหรับคนที่จะมาบริหารกองทุนสวัสดิการสังคมแบบนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆถ้าใช้ข้อนี้เนี่ย
อืม
หลายคนในทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยที่คุณก็น่าจะได้เห็นประสิทธิภาพการบริหารมาแล้วนะครบ2ปีแล้วนะครับเนี่ยสิ้นสุดพอดีเลย
อืม อืม
นะครับสิ้นสุดพรุ่งนี้ <laughs> นะครับ
อาพรุ่งนี้วันสุดท้ายโอ้โฮ
ใช่ครบ2ปีแล้วรุ่นแรกที่มาจากการเลือกตั้งครับสิ้นสุดแล้วครับพรุ่งนี้
อืม
นะครับเนี่ยคุณก็ judge เองได้นะครับว่าประสิทธิภาพการบริหารเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
และ ผมก็ไม่เคยมีดีกรีอะไรที่เกี่ยวกับแรงงานเนาะก็เรียนนิเทศนะครับเรียนนิเทศออกมาเป็น
อืม
copywriter อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็มาทำด้าน UX design นะครับทั้งหมดไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับด้านแรงงานเลยแต่เราศึกษาเอาแล้วเราก็เรียนรู้นะจากการต่อสู้จากการเป็นนักกิจกรรมนะจากท้องถนนเนี่ยของพวกนี้คุณจะบอกไหมว่าเรามีประสบการณ์ด้านแรงงานหรือไม่นะครับเหมือนเดิมครับยื่นดาบให้ราชการดูถ้าเขาบอกว่าโปรไฟล์เรา
อืม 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 ยืน
ยศไม่ใหญ่พอไม่มีด็อกเตอร์ไม่มีร้อยโท ไม่ไหวไม่ไหวบริหารไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ยเขาก็ตัดเราออก
อืม ครับ
ครับ
ก็เนี่ยครับข้อที่คุณชลิตพูดถึงก็คือข้อที่27อนุที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถประสบการณ์ด้านแรงงานประกันสังคมนะฮะก็คงต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ก็เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เยอะไงครับมีประสบการณ์เหล่านี้เยอะก็เลยประกันสังคมที่ผ่านมามันก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับก็คือไม่รู้ว่าเป็นประสบการณ์ด้านดีหรือเปล่าครับเพราะว่าผู้มีประสบการณ์เหล่านั้นแหละที่ทำให้ เราก็ต้องมาแก้หรือต้องมาปฏิรูประบบประกันสังคมใน